สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมแล้วก็รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ คันนี้ นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชม Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เดี๋ยวครูพาท่านย้อนกลับไปชมไอ้รถอะไรนะสกูตเตอร์ไฟฟ้าก่อนนะครับอ่านิดนึงนะอ่ะ จากที่ครูบอกไปนะครับว่าไอ้รถคันเนี้ย ที่เขาไปให้ช่างเนี่ย ไปทำการเปลี่ยนล้อมาใหม่แล้วช่างก็ อ่าขยับล้อแบบอะไรนะต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพสายตาจากคลิปก่อนหน้าเนี่ยล้อหน้าที่ครูบอกท่านไปท่านจะเห็นเลยว่า มันเป๋มันเอียงแบบน่าเกลียดเลยใช่ไหมครับแต่เขาก็ส่งงานให้กับทางเจ้าของมา แล้วครูกับพี่ปุ้ยกับลูกศิษย์เนี่ยก็มาช่วยกันแก้ไขล้อหน้าไปจนเสร็จ จากนั้นโจกับพี่ปุ้ยก็เดินมาบอกครูว่าครูครับล้อหลังเนี่ยมันก็เอียงก็เป๋เหมือนกันนั่นแหละ แล้วครูก็บอกว่าเจ้าของเนี่ยเขายังไม่ได้แจ้งให้เราทำเดี๋ยวเราจะทำเกินหน้าที่เราไปอีก จนกระทั่งเขาเดินมาบอกว่าโอเคครับจานมันเอียงครับให้แก้ไขให้หน่อย นะ ครูก็เลยให้พี่ปุ้ยกับโจมาแก้ไขเนี่ยนะครับจากที่แรกคันเนี้ย นะล้อมันไปทางข้างขวา ตอนนี้คือเราก็แก้ไขจนกระทั่งล้อเนี่ย มันแทบจะอยู่กึ่งกลางครูก็ย้ำนะเราไม่ได้เอาเครื่องเอ็กซเรย์เอาอะไรมาขนาดเป๊ะขนาดนั้นเพราะมันไม่ใช่รถโมโต จี พี มันเป็นแค่สกูตเตอร์ไฟฟ้าขี่ตามซอย ก็แก้ไขจนสำเร็จเรียบร้อย นะครับก็จะได้ประมาณนี้ พอแก้ไขคันนี้เสร็จ สี่โมงเย็นครูปล่อยนักศึกษากลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้ามาวอร์มเตรียมออกกำลังกายก็เป็นที่มาของเนี่ยแหละครับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคันนี้ อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตมาตั้งกล้องใหม่ แล้วเดี๋ยวครูจะต้องอธิบายให้ท่านฟังนะครับ พี่ปุ้ยมาดูให้หน่อย เดี๋ยวครูขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะ อยู่ได้เลยครับไม่เป็นไรครับเห็นผมไหม
เห็นจ้ะ
เห็นนะ คือครูเนี่ยนะครับบอกท่านไปหลายคลิปแล้วว่า ครูเนี่ยออกตัวไว้ก่อนว่าครูเนี่ยไม่ใช่กูรูครูไม่ใช่ผู้รู้ เป็นแค่ครูสอนซ่อมมอเตอร์ไซค์ ครูไม่ขายเครื่องมือไม่ขายหนังสือไม่ขายผลิตภัณฑ์อะไรทั้งนั้น และไม่รับเป็นที่ปรึกษาให้ใครยกเว้นลูกศิษย์ที่ไปเปิดร้านแล้วมีปัญหาเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยโทรมาปรึกษาเนี่ยครูจะให้คำปรึกษาเขา ไม่เคยบอกนะว่าตัวเองเก่งกาจและรับปรึกษาปัญหาทั่วประเทศไม่เคยพูด มันมีเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ย มีใครก็ไม่รู้โทรมาหาครู ถ้าเวลาโทรมาหาครูเนี่ยถ้าครูไม่ได้เมมเบอร์หรือไม่ใช่ลูกศิษย์ครูจะถามกลับไปว่าคุณเป็นใครครับ อ๋อผมก็เป็นลูกศิษย์แต่ไม่ใช่ลูกศิษย์ครูเป็นลูกศิษย์ของของท่านอื่น อ้าวแล้วไปเอาเบอร์โทรครูมาได้อย่างไร เขาโทรมาที่โรงเรียนแล้วโรงเรียนก็บอกเบอร์โทรครูเขาก็โทรไปหาครูอ่ะครูรู้ละไอคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร จากนั้นเขาก็เล่าปัญหาครับปัญหาชีวิตไม่ใช่ปัญหารถเขาเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยคลิก มันสตาร์ทไม่ติดไฟไม่ออกหัวเทียน ซึ่งไอ้เรื่องนี้ครูก็เคยถ่ายทอดลงไปในคลิปใน YouTube อยู่ครั้งหนึ่งแล้ว เขาบอกว่าคลิกไฟไม่ออกหัวเทียนแล้วคลิกเนี่ย ในสมัยนั้นนะมันยังไม่มีคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะมันมีแค่คลิกคาบูกับคลิกหัวฉีด คุณบอกไฟไม่ออกหัวเทียนครูต้องถามกลับไปว่า คลิกรถอะไรเขาก็บอกว่าคลิกร้อยสิบไออ่ะโอเคได้ข้อมูลมาอีกแล้ว ไฟไม่ออกหัวเทียน pulser coil มันเสียใช่ไหมครู ครูก็บอกเขาว่า ถ้าเอาตามหลักการให้ให้ถูกต้องเนี่ยในรถหัวฉีดเนี่ยเขาไม่ได้เรียกตัว pulser coil เขาจะเรียกตัว ซี เค พี sensor เหมือนกับสอนให้เขารู้อีกทีนึงว่าที่ถูกต้องมันคือมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณจะเรียก pulser coil เนี่ยคือครูก็เข้าใจก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่านั่นแหละครูนั่นแหละตัวเดียวกันแหละอ่าโอเค ไฟไม่ออกหัวเทียน pulser coil เสียใช่ไหมครูก็บอกแล้วคุณเช็คอย่างอื่นหรือยัง ยังไม่เช็ค แต่แค่ไฟไม่ออกหัวเทียนแล้วโทรมาถามครูจะให้ครูบอกว่า pulser coil มันเสีย ครูบอกว่าถ้าคุณยังไม่เช็คแล้วคุณจะให้ครูบอกว่ามันเสียได้อย่างไร ถามกลับไปว่าคุณมีมัลติมิเตอร์ไหมคำตอบไม่มี แล้วก็วนกลับมาครับรถผมคลิกร้อยสิบ i ไฟไม่ออกหัวเทียน pulser coil เสียใช่ไหม จะวนอยู่อย่างเงี้ยจะให้ครูบอกว่า pulser coil เสียเพื่อจะไปซื้อไอ้ตัว ซี เค พี มาเปลี่ยน ครูเลยพูดตัดบทว่า ถ้าคุณยังไม่เช็คอ่ะ แล้วครูคุณจะให้ครูบอกว่า pulser coil มันเสียได้ยังไงล่ะครับ ครูไม่ได้อยู่ตรงหน้าครูไม่รู้ อธิบายไปมันก็วนกลับมาที่เดิมอ่ะครูก็บอกมาสิว่า pulser coil มันเสีย ถ้าวันนั้นครูพูดอย่างนี้นะถ้าครูบอกว่ามันไม่เสียครูยังไม่ได้เช็คมันก็จะเคืองอีกใช่ป่ะครับหาว่าเป็นครูบาอาจารย์แล้วพูดจาไม่สุภาพ
อืม
งานก็อยู่ตรงหน้าคุณน่ะ แล้วคุณไม่เช็คอะไรเลยแค่ไฟไม่ออกหัวเทียนคุณจะบอกว่า pulser เสียอย่างเดียวคอยเสียไม่ได้เหรอ
ได้
หัวเทียนเสียไม่ได้เหรอปลั๊กหัวเทียนเสียไม่ได้เหรอกล่อง
ได้
อี ซี ยู อี ซี เอ็ม เสียไม่ได้เหรอใช่ไหมฮะสายไฟขาดไม่ได้เหรอ
เยอะ
คุณไม่เช็คเลยอะแต่จะให้ครูบอกว่า pulser coil มันเสียเองไปซื้อมาเปลี่ยน สรุปสุดท้ายคุยแล้วไม่เข้าใจครูเลยบอกเอางี้กันครูขอตัดบทกันแล้วกันถ้าคุณคิดว่ามันเสียคุณก็ไปซื้อมาเปลี่ยนเองก็จบจบกันไป นั่นคือเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็ไม่ใช่ลูกศิษย์ครูด้วยแล้วก็อุตส่าห์ไปค้นหาเบอร์โทรมาแล้วโทรมาถามแล้วก็สื่อสารกันไม่เข้าใจมาคันนี้บ้าง คันนี้ ดู YouTube ของครูก็คงดูของคนอื่นด้วยซึ่งครูไม่เคยปิดกั้นนะครับบอกว่าเฮ้ย คุณดู YouTube ครูพรเทพแล้วคุณห้ามไปดู YouTube ของคนอื่น ศรัทธาช่องไหนก็ไปดูครับเขาไม่ได้ห้าม เขาก็โทรมาปรึกษาครูว่ารถของเขาเนี่ย มันทำไมนะครับ
ติดรหัสห้าสอง
ติดรหัสห้าสอง ห้าสองคืออะไรครับ รหัสห้าสองคืออะไรครับ
ปลั๊กไฟครับ
อ่า คันนี้ มันไม่มีมอเตอร์สตาร์ท
อืมอืม
มันก็คือมัดไฟกับตัวอะไรครับ Hall Sensor ครูก็ถามเขากลับไปว่าคลิกของคุณน่ะเพื่อจะดูก่อนว่าเจ้าของเนี่ยมีข้อมูลแค่ไหน คลิกรถคุณน่ะ มีมอเตอร์สตาร์ทไหม แล้วเวลาครูบอกว่ามอเตอร์สตาร์ทมันก็จะย้อนถามกลับมาไม่ได้ว่าคุณนะ ไดสตาร์ทใช่ไหมครูนั่นแหละตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่เพราะคุณไปเรียกกันเป็นไดสตาร์ทกันมานานใช่ป่ะครับมันเลยติดปาก แต่พอเวลาครูสอนนักเรียนครูอ่ะเขาเรียกมอเตอร์สตาร์ท เมื่อครูเรียกไดสตาร์ทครูก็เข้าใจมันคือมอเตอร์สตาร์ทในความหมายครูนั่นแหละ เขาก็ตอบครูมาว่าเขาไปก้มดูแล้วมันมีมอเตอร์สตาร์ท ใช่เปล่า
อ๋อวันนั้นไม่แน่ใจก็อาจจะมี หรือเปล่า
ก็ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรไงเพราะคุณไม่ใช่ช่างไงแต่ครูต้องขอข้อมูลเจ้าของก็บอกครูว่าอ๋อผมก้มดูแล้วมันมีมอเตอร์สตาร์ท ผู้ชมอาจจะบอกว่าคลิกร้อยยี่สิบห้า i มีมอเตอร์สตาร์ทที่ไหนเล่าก็บอกไงครูไม่ใช่กูรูที่ครูจะมาจำข้อมูลได้ทั้งหมด ครูต้องขอข้อมูลจากทางเจ้าของก่อน ครูก็เลยบอกเขาไปว่า ถ้า ห้าสอง ถ้ารุ่นที่มีมอเตอร์สตาร์ทมันคือขดลวดกับตัว ซี เค พี หรือ Pulser Coil แต่ถ้ามันเป็นรุ่นที่ไม่มีมอเตอร์สตาร์ทที่เขาเรียกว่า เอ ซี จี สตาร์ทหรือสตาร์ทเงียบ มันจะมีมัดขดลวดกับ Hall Sensor ก็อยู่ประมาณนี้แหละ คุยไปคุยมาเสร็จทางเจ้าของก็วางสายกันไปเพราะครูบอกครูไม่เห็นเหตุการณ์ เจ้าของก็ไปทำไมครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนมัดไฟ
ไปซื้อมัดไฟมาเปลี่ยนเอง เปลี่ยนแล้วติดไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติด ก็ วันนี้เอาใส่กระบะมาที่ครูเกิดเนี่ยครูกำลังวอร์มแล้วจะออกกำลังกายอ่ะพี่ปุ้ยเดินมาบอกเลยอาจารย์มีคนเอารถมาให้เราซ่อมอีกแล้ว อ่ะไม่เป็นไรก็ให้เขาไปเข็นลงมา พอเข็นลงมาเสร็จปั๊บครูก็มาที่รถ ดูคลิปครูอ่ะคือต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับครูก็มาเปิดสวิตช์กุญแจ เจ้าของบอกเลยแบตเตอรี่ไม่ค่อยดีแล้วครับจะหมดไฟ แสดงว่ากูว่าทำไมครับสตาร์ทมาจนเต็มที่แล้วเหมือนกัน นะเนี่ยครูก็บีบเบรกเนี่ย
เงียบ
มันไม่มีอะไรเลย อ่าแล้ววะมาถึงกูแบตก็ไม่มีไฟ ไม่เป็นไรครูก็เปิดสวิตช์กุญแจไว้เหมือนเดิม แล้วครูก็มาสตาร์ทเท้าท่านผู้ชมจะไม่เห็นนะครูว่าสตาร์ทเท้า
เงียบเหมือนเดิม
รถไม่มีแรงอัดอะไรเลยทั้งนั้นนี่เป็นรถหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี โอเคนะสตาร์ทมือไม่ได้ สตาร์ทเท้าก็ไม่ติดครูก็เลยบอกพี่ปุ้ยว่า ช่วยรื้อเปลือกหรือชุดสีออกให้หน่อยเจ้าของก็กระซิบบอกต่อผมไม่ได้ใส่น้ำยาหม้อน้ำไว้นะครับ เพราะ
อ้าว
ผมรื้อมาทำเปลี่ยนขดลวดเองเนี่ยครูก็ยังเห็นอยู่เลยเนี่ยเข็มขัดยังไม่ได้อยู่ในรอยเลย นะแต่ไม่ได้ว่าอะไรเขาเขามีสิทธิ์จะทำได้เพราะรถของเขา ในระหว่างที่พี่ปุ้ยมาลื้อเปลือกมาลื้อชุดสี ก็บอกให้เขาลื้อยูบ็อกออกไป พอลื้อยูบ็อกออกไปเสร็จครูก็เห็นเลยหัวฉีดนี่ดำๆใหม่ๆเลย เพิ่งทำอะไรกับหัวฉีดมาใช่ไหม เจ้าของก็บอกว่า
ซื้อหมด
ก่อนหน้านี้ให้ช่างทำไมครับเปลี่ยนปั๊ม
โอ้โห
กับเปลี่ยนหัวฉีดมา
ฉีด
แล้วพอมีปัญหาเจ้าของก็มาเล่นเองต่อใช่ป่ะครับนี่ไงมันไม่มีขี้ฝุ่นเกาะมันยังใหม่ๆไม่ได้ว่าอะไร คุณก็ทำได้นะ จากนั้นครูก็ลองมาเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วเอาหูมาฟังปั๊ม
เงียบ
ปั๊มมันทำงานแบบเหมือนคนอ่อนแรงแค่มันแค่ไม่มีแรง
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ครูก็เปิดถัง อ่ะมีน้ำมันอยู่ในถังแต่ครูยังไม่ได้บอกว่าปั๊มมันเสีย เพราะเดี๋ยวครูบอกกับพี่ปุ้ยว่าเดี๋ยวรอบค่ำมา ครูจะต้องเอา pressure gauge หรือเกจวัดแรงดันปั๊มมาทำไมครับมาตรวจสอบว่าปั๊มเนี่ยมันสร้างแรงดันหรือ pressure มาได้หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาดูหัวฉีดว่าหัวฉีดมันฉีดน้ำมันออกครบทุกรูเป็นฝอยไหม นะก็คุยกับพี่ปุ้ย แล้วก็บอกพี่ปุ้ยต่อว่า เดี๋ยวพี่ปุ้ยถอดเปลือกออกเสร็จ ให้พี่ปุ้ยมาถอดฝาครอบไส้กรองอากาศให้หน่อย เดี๋ยวมาดูกัน พี่ปุ้ยไป
ตัวเดียว
อันนี้คือครูถอดมาดูกันก่อนแล้วนะแล้วก็ให้พี่ปุ้ยใส่กลับไว้ตัวเดียว อ่า เอามาออกมาเหมือนทีแรกอ่ะนะครับ อ่า
เอาหลุด
เอาไม่เป็นไรเอากลับเข้าไปให้ได้ทรงเดิมก่อนน็อตไม่สนใจครับ อ่า พี่ปุ้ย เอาฝาครอบไส้กรองออกมา แล้วมีไส้กรองอากาศติดกับฝาครอบมา แล้วไอ้ตะแกรงกรองอันเนี้ย เขาหลุดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยหลุดอยู่อย่างเงี้ย ครูก็บอกเลยว่าจับไว้ดิจับไว้ดิ ไอเนี่ย เหมือนกับยามาฮ่าฟรีโกที่ครูเพิ่งทำคลิปไปไม่ไม่นานนี้ ซึ่งไอยามาฮ่าฟรีโกคันนั้นน่ะไอหมุดหรือรีเวทที่มันยึดตะแกรงอันเนี้ย มันหลุดเหมือนอย่างคันนี้ แล้วไอ้หมุดเนี่ยมันถูกดูดเข้าไปในคอท่อไอดีเข้าไปในเรือนลิ้นเร่ง แล้วมันไปค้างที่เจ้าของบอกว่าผมเกือบตาย แล้วไอ้คันเนี้ย มันก็มีปัญหาเหมือนกันคือทำไมครับ
หลุด
รีเวทหรือหมุดที่มันยึดตะแกรงเนี่ยมันหลุด แล้วถ้าเกิดมันหลุดเข้าไปเนี่ย แล้วมันไหลเข้าไปในเครื่องเนี่ยท่านดูมันถูมานานเนี่ยจนไส้กรองเป็นอย่างเงี้ย ถ้าไอ้รีเวทที่มันหลุดเนี่ยมันเข้าไปมันผ่านเรือนลิ้นเร่งเข้าไปได้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์ของคุณเนี่ยเสียหาย วาล์วรั่ววาล์วบินวาล์วแตก พอพูดถึงตรงนี้เสร็จเจ้าของบอกว่าไง ผมถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาครู มีเศษอลูมิเนียมออกมาด้วย อุ้ยทำไมทำไมยิ่งลงไปลึกมันยิ่งเจอปัญหา อ่ะครูให้เราดูสภาพไส้กรองอากาศ คุณจะบอกว่าเขารถมาซ่อมแล้วครูเอาเขามาอะไรนะ มามาวิจารณ์อะไรเขาไม่ใช่ให้ความรู้คุณนะครับนี่คุณดูนะ สภาพไส้กรองอากาศดูนิ้วครูก่อนนะครับนี่นิ้วครูนี่ครูปาดให้ดูเลยเนี่ย มันจะเหลือไหมครับถ้าในในเรือนเรือนหม้อกรองมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็ดูดเอาสิ่งสกปรกเหล่านี้เข้าไปที่เรือนลิ้นเร่ง เรือนลิ้นเร่งคุณก็สกปรก มันผ่านจากเรือนลิ้นเร่งไปได้มันก็ต้องไปผ่านวาล์วไอดีไอ้เขม่าเหล่านี้พอไปค้างที่หน้าวาล์วไอดีวาล์วไอดีก็ทำไมพี่ปุ้ยรั่ว
รั่ว ขาด
รถมันถึงไม่มีแรง โอเคนะนี่ชัดเจนนะครับ จากนั้นให้พี่ปุ้ยถอดหัวเทียนเอาถอดหัวเทียน อันนี้คือเราคลายไปล่วงหน้าแล้วนะไม่ใช่อยู่ดีพี่ปุ้ยหมุนสองทีแล้วออกนะครับ
ฝืดๆอยู่นะตอนถอด
เอาก็ขนาดบอกว่าให้ขันไว้สองสามเกลียวพอ
แน่นจาน
โอ้
เอามือหมุนออกอยู่จานแต่มันแน่น
ถ้ามันสองสามเกลียวแล้วมันจะแน่นได้ยังไงล่ะครับ
มันฝืดตั้งแต่ตอนออกอาจารย์ ผมหมุนไม่ไปเองอ่ะอาจารย์
อ่ะ นี่คือสภาพหัวเทียนนะครับที่ถอดออกมาจากรถของเขาอ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาต เอามือบังนะหลังๆมารู้เหมือนกันนะว่าถ้ามันเห็นไม่ชัดให้เอามือบังอย่างนี้พี่ปุ้ยเอามือมาบังไว้ดิอ่า
ไม่เคยไปยุ่ง
เนี่ยท่านดูสภาพหัวเทียนเขา เห็นไหมฮะไอ้แกนกลางเนี่ยมันไม่ตรงแล้วนะมันแทบจะบานเลยใช่ป่ะครับและไอ้เขี้ยวกาวเขี้ยวงอเนี่ยก็แหว่งก็หงิกหงิกเลยใช่ป่ะครับอืมแต่หัวฉีดมันดีอย่างนะมันยังไงมันก็ยังติดได้ถ้ามีไฟออกน้ำมันฉีด ประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเนี่ย เอาหัวเทียนเนี่ยเสียบเข้ากับปลั๊กหัวเทียน แล้วครูขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่า การตรวจสอบหัวเทียนในรถหัวฉีดที่ถูกต้อง คือ คุณต้องไปหาหัวเทียน ที่มันเป็นเกลียวเดียวกันความยาวใกล้เคียงกันมาทำไมครับ มาใส่อุดเอาไว้ เพราะเดี๋ยวพอเวลาคุณเปิดสวิตช์กุญแจ ปั๊มมันจะสร้างแรงดันมารอที่หัวฉีด พอคุณสตาร์ทไม่ว่าจะสตาร์ทมือหรือสตาร์ทเท้า หัวฉีด solenoid หัวฉีดมันจะยก น้ำมันมันจะทำไมครับถูกฉีดแล้วดันออก เพราะฉะนั้นคุณก็ดูสิครับเนี่ยอย่างที่ครูบอกเนี่ยเนี่ย สายหัวเทียนปลั๊กหัวเทียนมันอยู่ได้แค่เนี้ย มันก็ไปไกลจากตรงรูหัวเทียนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านก็มาจี้เนี่ยเช็คไฟอยู่แถวแถวเนี่ย แล้วก็ไม่มีอะไรมาอุดรูหัวเทียนเอาไว้ พอสตาร์ทมันพ่นไอดีย้อนออกมา ไฟลุก อุ้ยอาจารย์ครูโคตรเรื่องมากเลยผมทำมาเป็นร้อยคันแล้วไม่เห็นมีไฟไหม้เลย มันเรื่องของคุณครับ ผมสอนในสิ่งที่ถูกต้องให้ลูกศิษย์ กับสอนให้กับคนที่เขาใฝ่เรียนรู้ในทางที่ถูกต้องทราบ ส่วนท่านบอกว่า รถหัวฉีดท่านทำมาเป็นร้อยเป็นพันคัน แล้วท่านไม่ต้องเอาหัวเทียนเก่ามาอุดก็ไม่มีไฟไหม้ เรื่องของท่าน ครูไม่ไปยุ่งกับท่าน ผมเป็นครูผมสอนเขาผมต้องสอนในสิ่งที่ถูกต้อง โอเคนะนั้นเดี๋ยวครูให้พี่ปุ้ยเอาหัวเทียนเก่ามา อ่ะ มาชมต่อครับครูก็ให้พี่ปุ้ยเอาหัวเทียนเก่ามาหนึ่งหัว แล้วครูก็เอาหัวเทียนเก่าขันเข้าไปแล้วครูก็หมุนเข้าด้วยมือพอประมาณ จากนั้นครูก็มาตรวจสอบสภาพปลั๊กหัวเทียนหรือที่หลายๆท่านเรียกว่าหัวนกกระจอกก็คือดูแล้วเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่น่าจะใช้งานได้ไม่ได้แสดงปัญหาหรืออาการเสียอย่างชัดเจนแต่ครูยังไม่ได้บอกว่าปลั๊กหัวเทียนเขาดีนะครับเพราะดูในเบื้องต้น จากนั้นก็เอาหัวเทียนของเขาเนี่ยเสียบเข้ากับปลั๊กหัวเทียน แล้วครูก็จะเอาหัวเทียนเขาเนี่ย ไปแตะลงกาวในส่วนที่ครูเนี่ยจะสามารถแตะได้เนี่ยจะอยู่แถวแถวเนี่ยเสื้อสูบฝาสูบตรงนี้ เพราะอย่างที่ครูบอกว่ามันลากไปไกลกว่านั้นไม่ได้ อ่ามันสั้นนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตแตะลงตรงนี้อ่า เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ นี่นะเห็นนะครูแตะลงไปตรงนั้นนะครับ อ่ะพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจ ครูก็เสี่ยงโดนไฟดูดเหมือนกันนะเนี่ยอ้าว สตาร์ทมือเขาใช้ไม่ได้มาสตาร์ทเท้าครับ เอาเอามือกดเอาก็ได้ ไม่ต้องเอาเอาตีนก็ได้เอา อ่ะ ท่านผู้ชมเห็นไฟโดดสักแป๊ะหนึ่งไหมครับ เอาตาดิ
อาจารย์อีกทีแล้วอาจารย์
เนี่ย มีไฟออกไหมครับ
ไม่เห็น
อ่ะแล้วสตาร์ทเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ ให้ไปเอาแบตรถสิบล้อมาพ่วงสองลูกเป็นยี่สิบสี่โวลต์
โอ้
สตาร์ทให้มอเตอร์มันหมุนจีเลยเอาไม่มีมอเตอร์เดี๋ยวให้ เอ ซี จี สตาร์ทมันทำงานหมุนจีไปเลยถ้าไม่กลัวมันไหม้ก่อนเนี่ย มันจะติดไหมครับ
มา
อ้าวทำไมไม่ติดล่ะ
หัวเทียนไม่มีไฟ
มันไม่มีไฟโดดออกหัวเทียนนะครับ แล้วอย่าเพิ่งถามครูต่อนะครับแล้วมันเป็นที่อะไรครูยังไม่ได้ไปค้นหาต่อแต่ครูไล่มาเป็น step อย่างนี้ก่อน ถูกไหมฮะอาจจะคอยเสียขดลวดที่เขาซื้อมาเปลี่ยนใหม่เขาเสียปลั๊กไม่ดี คนถอดประกอบประกอบแล้วไปโดนขดลวดขาด hall sensor ช็อตอะไรก็ว่ากันไป ยังไม่ได้ค้นหาต่อแต่แค่ให้ดูเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
ติดกออยู่ นี่ขนาดอยู่ข้างในนะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอครูทำไฟเนี่ยออกหัวเทียนได้ปัญหาต่อไปก็คือรถมันไม่มีแรงอัด จะเนื่องจากเครื่องยนต์มันหลวมวาล์วรั่ววาล์วยันก็ต้องพิจารณาต่อ ก่อนจบคลิป ท่านดูคลิปศึกษาหาความรู้ ท่านดูได้ทุกช่องทุกครูทุกอาจารย์ทุกช่างท่านดูได้หมดครูไม่ได้บอกว่ามาต้องมาดูช่องครูคนเดียว ท่านดูเสร็จท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเอาความรู้ตรงนั้นเนี่ย ไปใช้บำรุงดูแลรักษารถของท่าน แต่บางอย่างถ้าท่านไปทำโดยที่ท่านไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ มันอาจจะสร้างความเสียหายมากกว่าที่คิดก็ได้ นะ ครูดีใจด้วยซ้ำไปที่มีหลายๆคนเข้ามาดูคลิปครูแล้วบอกว่า ผมดูคลิปของครูตรงเนี้ยแล้วผมเอาความรู้ตรงเนี้ยไปซ่อมไปดูแลรถผมได้ก็ดีใจด้วย นะ ไม่ใช่ผมดูคลิปครูแล้วครับแล้วผมไปลองทำตามครับเจ๊งคามือไปแล้วครับนะฟังแล้วก็ห่อเหี่ยวหัวใจเหมือนกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาต จบคลิปวิดีโอคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ คันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปว่า ไฟ มันหายไปไหน นะครับ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ